EP 2411 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และกฎหมาย อาญา สอบวันที่ 1 มิถุนายน 2545 คำถาม ข้อ 2 นายเอกลูกจ้างนายโท ขับรถยนต์ของนายโทไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยนายโท ไม่ได้อนุญาต ระหว่างทางขากลับนายเอกขับรถยนต์โดยประมาทเลินเล่อชนนายตรีได้รับบาดเจ็บสาหัส นายตรีเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลไปเป็นเงิน 600,000 บาท เมื่อนายตรี ทวงถาม ให้นายเอกและนายโท ชดใช้ค่ารักษาพยาบาล นายเอก ได้ขอความเห็นใจจากนายตรีเนื่องจาก นายเอก เป็นคนยากจน ขอให้นายตรีไปเรียกร้องเอาจากนายโท ซึ่งมีฐานะดี แต่นายโทปฏิเสธความรับผิดเพราะนายเอก ไม่ได้กระทำไป ในทางการที่จ้างของตน อีก3 วันต่อมานายโท รู้สึกสงสารนายเอกจึงตกลงกับนายเอกว่า จะรับผิดชอบชำระหนี้ดังกล่าวให้เอง และนายโท ได้มีจดหมาย ถึงนายตรีว่านายโทยินดี ที่จะช่วยเหลือจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดให้แก่นายตรีแทนนายเอก เมื่อนายตรี ได้รับจดหมายแล้ว ไม่ดำเนินการใดๆอีก2 เดือนต่อมา นายเอกไม่ชดใช้ ค่ารักษาพยาบาลให้นายตรี นายตรี จึงฟ้องนายเอกฐานละเมิด ขอให้ศาลบังคับให้นายเอกชำระค่ารักษาพยาบาลจำนวน 600,000 บาทให้แก่นายตรี นายเอกให้การต่อสู้ว่า ได้มีการแปลงหนี้ใหม่ ทำให้หนี้ระงับแล้ว นายเอกจึง ไม่ต้องรับผิด ขอให้ยกฟ้อง ให้วินิจฉัยว่า ข้อต่อสู้ของนายเอกฟังขึ้นหรือไม่ ทงคำตอบข้อ 2 การแปลงหนี้ใหม่โดยเปลี่ยนตัวลูกหนี้ อาจทำเป็นสัญญาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนใหม่ก็ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 350 ซึ่งสัญญาดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ เมื่อคำเสนอและคำสนองต้องตรงกัน การที่นายโทซึ่งเป็นบุคคลภายนอก มิได้เป็นลูกจ้างในมูลหนี้ละเมิด เนื่องจากนายเอก ไม่ได้กระทำละเมิดในทางการที่จ้าง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 425 การที่นายโทมีจดหมายถึงนายตรีว่านายโทยินดี ที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดแทนนายเอกนั้น เป็นคำเสนอ ที่จะทำสัญญาแปลงหนี้ใหม่กับนายตรี แต่นายตรีไม่ได้ทำคำสนองกลับไป สัญญาแปลงหนี้ใหม่จึงยังไม่เกิดขึ้น ส่วนข้อตกลงระหว่างนายเอกกับนายโท ที่นายโทรับว่า จะรับผิดชอบในหนี้ดังกล่าวเอง ก็มิใช่สัญญาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ จึง ไม่เป็นการแปลงหนี้ใหม่ เช่นกัน วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1454/2514 หนี้เดิมจึง ไม่ระงับ นายเอกยังคงต้องรับผิดชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้นายตรี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 และมาตรา 437 ข้อต่อสู้ของนายเอกฟังไม่ขึ้น